ขออวยพรให้ครอบครัวของท่านมีความเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับ Happy New Year ครับ
ค่ะปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่างค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่าน มีความสุขเกษมสำราญในวันปีใหม่นี้ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกวันของปีใหม่ของคุณเต็มไปด้วยความสำเร็จ ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่การงานดี กิจการรุ่งเรือง ประสบผลสำเร็จ ได้ผลตอบแทนที่ดี ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราขอถือโอกาสนี้ขอบคุณ partner ทุกท่านที่เลือกเรา ขออวยพรให้คุณมีความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในปีใหม่นี้นะครับ
ปีใหม่นี้ขอให้นำพาความสำเร็จความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปในปี สองห้าหกหก นี้ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอให้ปีใหม่ของคุณเต็มไปด้วยความสุขเกษมสำราญ และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่ปรารถนาครับผม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ ขอให้มีความสุข ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขและเพลิดเพลินในการเฉลิมฉลองปีใหม่กับครอบครัวและเพื่อนๆค่ะ และขออวยพรให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังปรารถนา และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกตลอดทั้งปีค่ะ
ขอขอบคุณ partner ทุกท่านสำหรับความไว้วางใจและการร่วมงานกับ Easy Network ในปีนี้ และขออวยพรให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่าน ขอให้ครอบครัวของท่านมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตลอดปีและตลอดไป